สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับปฐมวัยคุณครูเก่งโรงเรียนวัดไทยหาดพลอยเจ๊เสงสำหรับวันนี้คุณครูเก่งก็จะมาสอนรำไทยนะคะรำไทยให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนตามนะคะ ในรูปแบบออนไลน์นะคะค่ะ เด็กๆค่ะประโยชน์ของการเรียนรำไทยข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือด้านร่างกายของเราเนี่ยเราได้ออกกำลังกาย ได้ขยับกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ มัดใหญ่ของเรานะคะทำให้เราเนี่ยมีร่างกายและกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ที่แข็งแรง ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วสัมพันธ์กันนะคะ ส่วนข้อที่สองก็คือด้านอารมณ์และจิตใจนะคะ เด็กๆทุกคน คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยเวลาเรียนรำไทยกับครูเนี่ยทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านเนี่ยเด็กๆก็จะมีความสุขมีอารมณ์สุนทรีจริงไหมคะ เมื่อเด็กๆได้ฟังเสียงเพลงก็รู้สึกสดชื่นเลยค่ะค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือด้านสังคมนะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าถ้าเด็กๆได้เรียนรำไทยกับคุณครูเก่งแล้วเนี่ย เด็กๆก็จะเป็นผู้ สืบสาน อนุรักษ์ และเมื่อเด็กๆได้ไปออกงาน เด็กๆก็จะเป็นผู้เผยแพร่ สืบสานอนุรักษ์เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยเห็นไหมคะ ด้านสังคมเด็กๆได้สืบสานวัฒนธรรมไทย และที่สำคัญเด็กๆมีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมห้องกับพ่อแม่ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเวลาเรารำไทยไม่ได้ท่าไหนเนี่ย นอกจากครูที่เป็นคนช่วยเหลือแล้วเนี่ย เพื่อนๆกับพ่อแม่ก็ช่วยเราในการที่จะทำไมคะ สอนท่ารำไทยไปด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เด็กๆจะได้รับประโยชน์จากการรำไทยก็คือด้านสติปัญญา นะคะ เด็กๆทุกคน ต้องใช้ความจำในการรำนะคะ อย่าลืมท่ารำท่าเพลงรำแต่ละเพลงเนี่ย เด็กๆทุกคนต้องใช้ความจำ และ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทักษะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ แก้ไขยังไงนะคะ เวลาคุณครูเด็กให้เด็กๆไปรำนอกสถานที่ เวที ต่างกันไหมแต่ละงานนะคะ คนต่างกันไหมคนชมนะคะ ผู้ชมเนี่ยต่างกันนะคะ สถานที่งานแต่ละงานไม่เหมือนกัน เด็กๆต้องรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อให้งานนั้นการแสดงนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ โดยเฉพาะเวลาการเรียนโขนเรียนโขนนะคะ ขอโทษที เด็กๆจำได้ไหมว่าเราจะต้องสวมหัว และมีรูตาอันเล็กนิดเดียวที่เด็กๆจะต้องมองนั่นเลยค่ะ เนี่ยทักษะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเกิดขึ้นเลยสำหรับวันนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปเรียนรำไทยกับครูได้เลยค่ะ
เรียนจีบเรียนจีบกันนะ อย่ามัวรอช้ากลางมือทันที นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบความชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง หากข้อมือเข้าหาแขนไว้ หากข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน
ท่ารำประจำชาติไทย สวยวิไลชาติใดจะปาน สืบทอดกันมาช้านาน สืบทอดกันมาช้านาน โลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทย จีบง่ายอายไปจีบความตั้งวงลงตำหล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาสงามตา ดูวิไลวิลาสงามตา
สำหรับวันนี้คุณครูเก่งขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ให้กับเพจปฐมวัย คุณครูเก่งโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ